คุณออฟไม่ได้โจมตีเขานะ แต่คุณบอกว่า discredit
อันนี้ไม่
เจ้าใหญ่ซึ่งผมไม่แนะนำให้เดินเส้นนี้โดยเด็ดขาด
ของเราอร่อยแน่นอน
เรารู้จักแบรนด์ plant based ระดับโลกหมดเลยคำถามคือแล้วของ you จะต่างยังไง มันมีอะไรที่จะสามารถเป็น story ได้ไหม
ถ้าคุณจะได้แค่สามล้านหลอดต่อเดือนคุณไม่ต้องเจอผม ผมอยากให้คุณขยายเป็นสักหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีทำให้กำไรเยอะขึ้นกว่านั้นได้ไหม วิธีที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ของกำไรเยอะขึ้นคือ
เพิ่มยอด
ใช่จุดตัดของมันคือต้องมียอดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์มันถึงจะมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในเรื่องของ Product เราชอบมาก แต่ในเรื่องของการสื่อสารแค่ไม่อยากให้อุปสรรคมาลดทอนความตั้งใจที่ถ่ายทอดออกมาเป็น Product แบบนี้ค่ะโอ้
สเกลมันใหญ่มาก จี พี มันก็สูงมาก เราโอเคเรามีสาขาใหญ่แล้ว แล้วคุณปอนลองมีสเกลเล็กในการเป็น kiosk ไปเปิดตามนู่นตามนี้กิฟเชื่อว่าล้มสาขาใหญ่ๆได้ไม่ยาก
ได้วิธีการพูดที่กระชับมากขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นครับ
ค่ะก็ได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้นค่ะว่าเราจะขยายธุรกิจยังไง
ทำให้เรากลับมาคิดแล้วก็ปรับวิธีการนำเสนอให้ดีขึ้นครับ
ผมเนี่ยก็จะมาได้ในเรื่องของสิทธิบัตรว่าทำไมสิทธิบัตรแต่ละใบเนี่ยใช้เวลาถึงสามปีถึงสี่ปีถึงจะสำเร็จแต่ละใบ
กรอบกฎเกณฑ์ของเครื่องหมายการค้าก็มีอยู่สามหลักไม่ใช่คำต้องห้ามไม่ซ้ำไม่สื่อผู้ประกอบการคนไทยหลายคนจะติดคิดอะไรทำอะไรต้องสื่อให้ได้สื่อตั้งแต่เครื่องหมายการค้าเลยจริงๆสื่อแล้วดีไหมในมุมของ marketing อาจจะดี แต่มุมความคุ้มครองไม่ดี